ที่ว่าได้มาเห็นก่อนนั่นน่ะ ป่วยก็ป่วยเถอะกูบาดกูพร้อมแล้วโลดมันบ่ปวดมันบ่ปวด
ค่ะ
มันแปลกบ่ล่ะแต่ว่าเรามาซุมื้อซุมื้อเอาใส่รถเข็นมา
อ๋อเพราะว่าย่างมาเองบัดนั้นสู้สู้มา
เออ เออเอาเอาล้อรถเข็นมาก็อยู่ไว้ข้างศาลาเออมันเอาขึ้นเทิงหมู่บ่ได้จังซี่เอาไว้ทั้งข้างนะเราสู้เด้มื้อใดบ่มามันคือขาดอันใดอันหนึ่งจังซี่นะเรา
อืม
คือว่าเราบ่ได้ไกลปานนี้เราก็อยู่พะนาพุ่นเด้ล่ะ
อืมอำเภอพนานิคม
พู้นบ่
อืม
พระนาอำเภอพระนา
โอ้อำเภอพนา
อำเภอพะนา
เอออำนาจนี่มันพระนานิคมพุ่นดิสาสกลพุ่นเด้ มันไกลปานนั้นบ่มาซุมื้อได้ดอก
อำเภอพนา
อันนี้เพิ่นเขาเจ้ามาซุมื้อ
ค่ะ
นั่นแหละบาดสิตายแล้วก็ฮอดหูจักคนเด้ชอยสิอยู่อีกสามมื้อแล้วก็ยังหูจักเด้ล่ะ
อืม
เออก่อนก่อนที่สิตายอีกสามมื้อแล้วก็อยากให้อาจารย์ไปหาจังซี่ก็ไปให้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ไปไปเล่นอยู่เฮือนเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เออก็เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะเด้อเตรียมตัวตายดีๆบัดนี้ว่ามันดีแล้วเด้มันมีโอกาสมันโชคดีแล้วได้มีโอกาสอยู่ในลมหายใจแล้วบ่เสียใจแล้วบ่เจ็บแล้วบ่ปวดแล้วบ่ฮ้องแล้วบ่หยังจักอย่างเด้เออและยายอันยายแม่มดนะเป็นอันนั่นกันกับเล่านั่นน่ะเออมื้อสิตายแล้วก็พาสวดอันนมัตถุพุทธาดังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออเพิ่นก็เอิ้นกันพี่นางเนาะเจ้าปวดอยู่บ่บ่
ค่ะ
อื
อย่าอย่าเซาสวดไหมนะผู้นึงก็จับลมผู้สิตายน่ะจับลมไปจับลมมามันก็เลี้ยวเบิ่งกันล่ะไปแล้วได้บาดนี่ว่าซั่นเบิ่งดูธรรมดาบ่
ม ค่ะ
อ๋อ
เออไปแล้วได้บาดนี่กักตายซ้ำ
จะจะจากที่สวดบทนี้บ่ค่ะพระอาจารย์นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโอ
เออ้
ค่ะ
เขาเจ้าอันผู้นึงเอิ้นเอิ้นกันพี่นางจังซี่นะเขาเจ้าเอิ้นกันเจ้าเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้เจ้าคือคือๆบ่บ่ได้เก็บมันออกมาเอง
ค่ะ อ๋อ
เออ นั่นแหละตายบ่เจ็บบ่ปวด
ค่ะ
ธรรมดาแล้วจังซี่มันปวดตัวโรคพวกอันปวดกระดูกปวดกระเดี่ยวโรคกระดูกผุนำเนาะ
เพิ่นฟังอยู่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิลืมจุดนี้ไปเนาะเพิ่นที่จริงเพิ่นฟังทุกมื้อเดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
เพิ่นก็เฮ็ดสมาธิจนได้ว่าลอยตัวที่เที่ยวปีที่แล้วมาถามว่าตัวลอยขึ้นไหมค่ะเดี๋ยวเพิ่นน่ะเป็นคนฝากมาถาม
เออ อืมบ่สวดก็ได้ถ้าปานนั้นล่ะแต่ว่ามันแน่นิ่งอยู่กับลมจนรู้สึกว่ามันลอยขึ้นคือว่าคือเก่าบัดนั้นบัดนี้มันสิอยากลอยอีกมันเลยมันเลยบ่เป็นมันเลยบ่เข้าไปหม้องเก่า
อืม
มันสิไปคิดถึงหม้องอยากหม้องหม้องมันเป็นคือเก่าเพราะว่ามันสบายมันลืมร่างกายแล้วเด้บ่เวลามันถอดเวลามันออกจากความรู้สึกของกายไปแล้วมันเป็นลอยๆอยู่มันบ่อยากขึ้นมาดอกเรื่องกรรมมันบีบเราขึ้นมาเองแหละ
ค่ะ
อ๋อ
มันเลือกได้เด้ถ้ามันเป็นจังซั่น
ค่ะ
อย่าใส่สวรรค์พรหมโลกไปเลย สวดหรือบ่สวดก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเราให้อยู่นิ่งกับลมไปเลยนิ่งกับลมไปเรื่อย
พยายามให้อยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเนาะ
เออสะสมเข้าสะสมเข้าความปวดความนั่นสิบ่มีพร้อม
สิคลายไปเองค่ะ
มันสิชามันสิตัดขาดกันของมันเองดอก
ค่ะ
นั่นแหละ บ่หาตาวางกันเพราะ แล้วก็สิแข็งแน่แล้วล่ะอันภาวนาเรานั่น เออแล้วบ่ได้โอดโอยบ่ได้ใคร่ครวญอิหยังตัวเนาะบ่ลำพึงลำพันบ่
บ่ บ่ บ่
แน่ก็จังซั่นแล้วถือว่าจิตใจเราเข้มแข็งแล้ว
ค่ะ
ยังยังฝากไว้เฮ็ดบุญค่ะ
จิตใจเราแข็งแล้วซั่นเข้มแข็งแล้วบ่สวดก็ได้เอาลมเลย
ค่ะ
เอาลมอยู่จังซั่นล่ะ
เน้น เน้นลมอย่างเดียว
บอกแต่เพิ่นว่าอาจารย์ว่าเน้นลมอย่างเดียว
ค่ะ
ตั้งใจตายอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> บ่ได้คือมันบ่คืนดอก
เตรียมตัว
เออ
เตรียมเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวตั้งใจอย่างเดียว
เตรียมตัวตายเลย
เตรียมตัวตายแล้วก็ตั้งใจตายโลดนะ
<laughs>
ก็จังซั่นตัวมันบ่ได้ มันบ่คืนมาดอก
ค่ะ
แต่ว่าเราเบิ่งเราจิตใจเข้มแข็งบ่แห้งล่ะ
ค่ะ
บ่ย้านแล้วอันตายนั่น
เป็นมายี่สิบปีแล้วค่ะ
นั่นล่ะเราบ่ย้านนั่นล่ะ
แล้วก็เริ่มชินแล้ว
เราชินแล้วเราบ่ย้านแล้วมันผ่านความตายตัวนั้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็
แล้วอยู่กับลมไปเรื่อยๆ
ประมาณหกสิบสาม
สิบสาม
เห็นบ่เบิ่งอันตอนตอนที่ว่ามันเป็นลอยๆออกไปแล้วนั่นน่ะมันบ่ได้มันลืมร่างกายแล้วเด้มันตัดออกจากความรู้สึกทางกายเห็นบ่มันสิมีความรู้สึกมันเป็นตัวรู้จิตนั่นน่ะรู้อยู่ของมันว่ามันออกจากกายน่ะมันลอยๆอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้คนที่อยากเป็นเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะอยากเป็นคือเก่าเดี๋ยวนี้มันเลยบ่ไปเป็น
อืมคือ
เออ
ในความคิดเราว่าเราเป็นตรงจุดนั้นคือมันดีเราเศร้า
เพื่อเราเศร้า อืม
เราก็เลยว่าแต่ที่
แม่นมันดี
ค่ะ
ที่เราแต่ตอนนี้เราเราเรากลายตัวนั้นมาแล้ว
เออบัดบัด
แต่เราอยากกลับไปอันเก่า
เราจะกลับไปเก่าคือเรา ต้องบอกเราดีๆว่าให้เหมือนเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอย่าไปคิดถึงอันมันเคยเป็น
ค่ะ
เออเราอยากเป็น อยากเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันสบาย
อืม
มันตัดออกจากร่างกายแล้วนะมันบ่มีความรู้สึกทางร่างกายแล้วตอนนั้น มันเป็นลอยๆอยู่ตามมันนั่นแหละเออ บัดนี้เราเลยจำตัวนั้นไว้เลยมันเลยบ่ลอยอีกคือเก่าให้บอกเราว่า อาจารย์ว่าให้เฮ็ดคือเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
เจ้าจะไปคิดถึงอันมันเคยเป็นเด้อนะ นั่นแหละความอยากขวาง
ค่ะ
ความอยากอุปทาน ภาพนึกไว้ว่าอยากเป็นแบบนั้นน่ะนะมันเลยบ่เป็น
ค่ะ
เออให้เข้าใจคำว่าปัจจุบันนะขณะหมายถึงลมเข้าออกให้ เข้าใจคำว่าสติก็หมายถึงลมเข้าออกอย่าไปคิดถึงอดีตที่มันเคยเป็นอาจารย์ว่าให้ละถึงให้เบิดให้เจ้าคือเริ่มต้นใหม่นี่เฮ็ดคือบ่ฮู้จักหยังนี่ว่าจังซี่เด้อ
ค่ะ
บอกอาจารย์ว่าเฮ็ดคือบ่ฮู้จักหยังนี่เฮ็ดคือเจ้าเริ่มต้นใหม่นี่เออเจ้ารู้อยู่กับลมคือเก่านั่นแหละทิ่มให้เบิดอันความจำตัวเก่าว่าจักเป็นแบบนั้น มันสบายกระดอเนาะ เออแต่ข่อยยังบ่อยากคืนมาเนาะ <laughs> มันก็มันสบายเนาะเออ
ถามแล้วว่าที่ว่าอนุโมทนาสา
ย่างหาเธออยู่
อั่น
สาธุ
พระอาจารย์มีคำถามค่ะว่า คำว่าเฮาว่าสาธุอนุโมทามินี่
กับคำว่าสาธุนิพพานปัจจโยโหตุจังซี่ค่ะมันต่างกันจังใดค่ะคือว่า
สาธุแปลว่าข้าพเจ้าขอยินดีด้วย
ค่ะ
ในการกระทำ แล้วก็ขอบุญอันเกิดจากการโมทนาสาธุนี่ยินดีด้วยนี่จงเป็นปัจจัยส่งให้ข้าพเจ้าจนถึงพระนิพพาน
ค่ะ ค่ะแล้วก็
มันบ่เป็นหยังอันนี้
บัดนี้กับสาธุนิพพานปัจจโยโหตุนี่ค่ะ
นั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
บุญบุญบุญนี่มันจะต่างกันบ่ค่ะว่าเพื่อคำว่าสาธุอนุโมทามิ
ได้บุญนิดนึงเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าได้ได้บุญส่วนหนึ่งแต่ว่าสาธุนิพพานปัจจโยโหตุจะได้สี่ส่วน
ได้บุญเต็มที่บ่
บัดนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็เลย
ของใจ
เอ่อข้องใจเลยอยากมาถามพระอาจารย์ค่ะ
คำคำว่าสาธุนี่สิ
เอ่อได้โปรดเมตตาค่ะอธิบายให้ฟังค่ะ
สิสาธุ สาธุกับหยังก็แล้วแต่ที่เขาทำบุญสาธุกับทานสาธุกับการสวดมนต์สาธุกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นเพิ่นสร้างศาลาสาธุกับการสร้างโบสถ์สร้างหยังก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
สาธุแปลว่าข้าพเจ้าขอยินดีด้วย
ค่ะ
อ่ามันลดละ มานะทิฏฐิมันบ่มีความอิจฉาริษยา
ค่ะ
มันเป็นการซึมซับเอาความดี
ค่ะ
เออ มันสิข่มเจ้าของเองไว้บ่ให้ไปอิจฉาคนนี่อย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ในบุญอันเกิดจากความสาธุนี่แปลว่าจิตสงบลงแล้วได้นี่สาธุนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ บุญอันเกิดจากการโมทนาสาธุก็คือความสงบเย็นเกิดกับเฮาแล้ว
ค่ะค่ะ
บัดนี้เฮาจะเอาบุญตัวนี้เป็นปัจจัยให้ไปสู่พระนิพพานคือความดับทุกข์คือความพ้นทุกข์ไปเลย
ค่ะ
เออนี่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนนั้นเป็นส่วนอธิษฐาน อธิษฐานแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมาย
ค่ะ
เออว่าขอบุญเนี้ยบุญอันเกิดจากการโมทนาสาธุร่วมยินดีด้วยนี่จงเป็นปัจจัยผู้ขาได้ถึงพระนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นของเชื่อมต่อกัน
ค่ะ
มันจะเป็นปัจจัยเท่าไรสี่ส่วนสามส่วนก็สร้างมัน
โอ
อ๋อแต่ว่าสรุปแล้วก็คือ
้
สรุปแล้วคือว่า
ความหมายเดียวกัน
คือจุดหมายเดียวกัน
ให้มันเป็นไปให้มันเป็นบันไดก้าวย่างเพื่อพระนิพพานคือเก่า
เพื่อให้ทานอย่าง
อ๋อค่ะสาธุ
อ๋อ
เดียว
ค่ะ
สาธุ
เออนั่นแหละจังว่าพวกเจ้าเห็นเขาสร้างอิหยังที่เป็นบุญเป็นกุศลสาธุโลด
ค่ะ สาธุ
ค่ะ
เฮาบ่ยกมือเฮาก็อยู่ในใจพุ่นน่ะ
ค่ะ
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 เออเฮาบ่ยกมือก็สร้างห่างเทื่อเฮาเห็นแล้วปลื้มขึ้นเลยอันนั้นแหละเออว่าจิต
ค่ะ ค่ะ
จิตเป็นบุญเนาะ
จิตบัดนี้มันสิโมทนาเอาเอง
จิตอนุโมทนา
ค่ะ
โดยโดยที่บ่ได้อันสาธุเด้อแล้วปากเว้าบ่
ค่ะ
ค่ะ
มันวืบเข้าเพิ่นขึ้นน้ำตาสิไหลนี่โลดดอกมันวูบเข้านี่
แม่นค่ะ ค่ะค่ะคือจะ ค่ะ
นั่นแหละเรียกว่าโมทนาเองบัดนี้จากการเริ่ม ฝืนโมทนานำเขาก่อนที่แรกเนาะอาจจะสาธุเด้อจังซี่นำซะก่อนเอาไปมามันชินเข้าชินเข้า
ค่ะ ค่ะ
เฮาบ่ได้ว่าตาเฮาบ่ได้ว่าโดยปากก็โดยซ้ำไป
ใจไปแล้ว
แต่ใจ
ใจมันวืบเข้าแบบปลื้ม
แม่นค่ะแม่นค่ะว่าว่าแต่เห็นผู้ใดเขาเฮ็ดอิหยังก็มีแต่สาธุสาธุค่ะ
แน่นแนวมันดีนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
มันเป็นปลื้ม
คือจังเฮาฟังธรรมนั่นน่ะแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
เออมันบ่ได้ว่าสาธุได้มันไห้ขึ้นโลดเห็นบ่ล่ะ
แม่นค่ะมันเป็น
แม่นค่ะ
คือพวกเจ้าเป็นนั่นน่ะ
ปลื้มค่ะค่ะแม่นค่ะ
มันแน่นมันมันแน่นคือน้ำตา
มัน
มัน
สิไหล
กึกกักขึ้น
แบบว่ามัน
ค่ะ
มาโลด
เป็นแบบ มันจั่งใดล่ะมันแผ่ซ่านไปทั่วทั่ว
มันปลื้มปลื้มปิติ
เออแม่นมันแบบ
ตัวเลยแหมค่ะลางเทื่อเบิ่งเพจพระอาจารย์เบิ่งจากไอ้เพจจากติดตามจากหลายๆเพจเนาะค่ะเนาะโดยแต่ว่าอั่นผู้ข้าก็ติดตามเพจพระอาจารย์ตลอดล่ะค่ะ
อืม อืม
เอ่อก็มีแต่ว่าคอมเมนต์เข้าไปแหมค่ะ
เออ
น้อมกราบสาธุในธรรมสาธุเจ้าค่ะแบบว่าแล้วเอ๊ะคำว่าสาธุดีแล้วประเสริฐแล้วก็เลยว่าจะข้องใจตรงนี้แหละค่ะว่ามันต่างกันจั่งใดกับคำว่าสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุกับสาธุอนุโมทามิค่ะเลยก็เลยเข้าใจแล้ว
อัน
พอดีออกจาก
ล่ะค่ะสาธุ
เดียวกัน
นี่แล้วไปแวะวัดเก่าบ่ <laughs> หมู่บ้าน
สาธุอนุโมทนาสามีก็แปลว่าบุญอันเจอบุญอันเกิดจากการโมทนาส่วนบุญผู้อื่น
ค่ะค่ะ
เลยจิตเฮาสงบ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยบุญอันเกิดจาก
ค่ะ
การโมทนาสาธุกับ
ค่ะ
ร่วมยินดีกับผู้อื่นที่กระทำความดีมันเลยเป็นความสงบ
ค่ะ ค่ะ
เออมันดูเขาดูเขามันปลื้มมันไห้ผลตัวบัดเกิดอาการ
ค่ะแม่นค่ะแม่น
ปีติพังพูออกมา
มันเกิดความค่ะ
ค่ะ
น้ำตาไหลซึมหมดตัวนั่นแหละบุญบุญแปลว่าจังสั้น
โอ้นี่เห็นบ่ อาจารย์แดงก็เป็นตลกเลย
ค่ะ
บุญคือความรู้สึกนั่น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละบุญที่ออกมาจากความรู้สึกอันจิตมันสงบเอิ้นว่าบุญคือความสงบเย็น
ค่ะ แม่นค่ะคือคือยังขณะนี้ก็เป็น
คือเราตื่นเราเราตื้นเราตื้นอย่างเลยน้ำน้ำตามันสิออกมาเองแต่ว่าบ่ได้มีความโศกเศร้า
คือยังขณะนี้ก็เป็นเนาะมันเกิดความปลื้มปิติเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เดะที่น้ำตาออกมาด้วยความ
แม่น เป็นน้ำตา
เออ
ปิติ
ด้วยความปลื้มปิติ
ค่ะเป็นปลื้ม
คือขณะนี้ก็เป็นน้องแดงเป็นไหมเนาะ
ใช่เป็น
พี่ก็เป็นนะขณะนี้
มันมันตื้นตันของมันเอง
ค่ะแม่นค่ะพระอาจารย์
ค่ะ
นั่นแหละอาหารใจก็คือบุญอันเกิดจากการสนทนาธรรมบุญอันเกิดจากการให้
ค่ะ ค่ะ โอ้สา
ธรรมบุญอันเกิดจากการโมทนาส่วนบุญบุญอันเกิดจากการชักชวนผู้อื่นไปทำบุญเอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุสิบที่เขาเจ้าว่าไว้นั่นนะ
ธุ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละแค่ว่าเห็นอาจารย์เทศน์อยู่นี่มันอึอะอึอะขึ้นมาโลด
แม่นค่ะแม่น
แม่น
นั่น
ค่ะพระ
ค่ะ
แหละมันเป็นจังซั่นแหละ
อาจารย์ มันเกิดความปลื้มปิติค่ะ
มันมัน
เออ
ถ้าน้ำน้ำตามันสิคลอมันสิออกมามัน
เออนั่นแหละ
เนาะจ้ะ
นะ
นั่นแหละจิตมันดื่มด่ำของมันเองมันบ่เคยพักมันบ่เคยผ่อนมันมีแต่ความคิด
อืม ค่ะ
คิดอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นมันมาได้กินมันมาได้ได้
กินอาหารเสริม
กินอาหารตัวนี้หรือว่าได้พักห่มตัวนี้มันดีใจหลายแล้วมันเป็นเอา
ค่ะ ค่ะ
แม่น
เองของมันเด้
ค่ะค่ะ
แม่นแม่นเจ้าค่ะ
เออนั่นแหละจังว่ามันเป็นส่วนที่บอกบ่ถูกเห็นบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
คือ คือจั่งมื้อวานนี่ล่ะค่ะ ได้ชักชวน ได้เชิญชวนสายบุญพากันมาเต็มรถบัสเลยค่ะ กับผู้นี้ล่ะค่ะ เพิ่นเป็น
ก็
เออ
หลักค่ะ
ก็
นั่นแหละมันก็ดีใจ
สิมาหลายกว่านั้นอยู่สิมาหลายกว่านั้นอยู่
ก็ได้ชวนพี่ชวนน้องมาเป็นตอน ตอนที่มาแม่ค่ะพระอาจารย์ก็พากันสวดมนต์อันบทบทของหลวงพ่อมามานำรถเด้อค่ะ
คือมันสิเวอร์ไปมาสองคันมันสิเวอร์ไป
เออ
นำวัตถุพุทธานังมาค่ะ อ่า พากันสวดมนต์บทของหลวงพ่อมานพนะเก้าจบอะ
อืมอืม
พากันสวดนำรถเด้อค่ะพระอาจารย์
อืม
ทุกคนก็พากันสวดมา แล้วก็จะไป ก็จะไปบอกเนาะค่ะเนาะ ไปบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนสนิทนี่ล่ะว่า
นั่น
เออ สวดพากันสวดบทนี้เด้อแต่ว่าบททุกบทก็ดีหมดนั่นแหละ
นั่นละเอิ้นว่าบุญอันเกิด บุญอันเกิดจากการสาธยายธรรม
ค่ะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละสาธยายธรรมหรือสวดมนต์
ค่ะ ค่ะ
ภาษาบ้านเฮาว่าสวดมนต์
ค่ะ
เออมันมีความหมายสื่อถึงว่าเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าเด้
ค่ะค่ะ ค่ะอืม
จิตใจของเฮามันตรงหาพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นั่นแหละมันนั่นแหละจังว่าคำว่าบุญแปลว่าความสงบเย็นเด้อบ่แม่นว่าพวกเจ้าไปอ้างกันว่ากูท่านเท่านั้นท่านเท่านี้กู
แม่นค่ะแม่น
แม่นเจ้าค่ะ
ทำบุญแจกข้าวหาแม่กูเบิดสองแสน
ค่ะ
สามแสนขางัวสามโต
ค่ะ
ค่ะขนาดเลย
<laughs> มันบ่ได้มันบ่ได้ก็ยังว่าอยู่
แม่นค่ะแม่นค่ะอุ๊ย อั่น ฟัง ฟังของพระอาจารย์เนาะที่ว่าทานบาทหนึ่งกับแสนหนึ่งนี่ แบบว่าได้ข้อคิดหลายอย่างจากใจเราทานไปบาทหนึ่ง
นั่นแหละ
เออ เราบ่ได้เสียดาย ผู้ทานแสนหนึ่งเกิดความเสียดายบ่ได้บุญเดะบัดนี้นี่
อืม
ว่าไปซื้อนั่นก็ดีก็จะดีว่าติ
ค่ะ ได้ ได้ ได้ข้อคิดค่ะ เพราะว่า อั่น ผู้ข้านี่ก็ติดตามตลอดอะค่ะ ฟังพระอาจารย์
เออ
ไม่ว่าหลวงพ่อ
เว้าเช้าเย็นเช้าเย็นลางเที่ยฟังจนหลับไปเลยเด้อค่ะ
หลวงพ่อว่าเฮ็ดถนนนี่โอนมาคนละบาทนี่
อืม
เออ นี่ล่ะ
ล้านคนมันก็ล้านบาทนี่มัน
แม่น
เออ
ก็ได้นี่
เพราะว่าพากันมาปีที่แล้วได้พากัน
ปีที่แล้วย่าง
พวกพวกเจ้า
ย่างจากพุ่นแหมค่ะ
ยังปากจากปาก
ย่างมาแตะปาก
แม่น
ทาง
ทางพุ่นน่ะ
ค่ะทางทางแดงไว้ค่ะพากัน
แต่ศาลาน้อยปาก
เออจัง
ย่างมา
ทาง
ซั่นแล้วมันรถเข้ามาบ่ได้
บัดนี้อั่นปี ปีนี้
ค่ะ
ปีนี้ก็เลย อั่น โทรหาแอดมินค่ะ ให้น้องผู้นี้โทรหาว่าถนนจะเสร็จแล้วว่าซั่น
เออ เออ
อุ๊ย ดีใจค่ะค่ะ
โทรหาสุเทสุเท
เออจังซั่นแล้ว
มื้อวานก็เลยเผื่อเวลาแหมค่ะ
ว่า
ย้านมาบ่ทัน
เออ
บ่ทันถวายภัตตาหารพระอาจารย์
<laughs> อืมนั่นแหละ นี่ละบุญอันเกิดบาทหนึ่งมันสิบ่เสียดายมันสิบ่อ้างพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ใจมันสิสงบเด้
ค่ะ
เออสงบเพราะว่าหนึ่งบ่อยากอ้าง
ค่ะ
เออแล้วก็บ่เสียดายเห็นบ่ล่ะบ่ต้องไปปรารถนาหยังมันหน่อยนำ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเลยเป็นบุญอีหลี <laughs> จักว่าล่ะ
แม่นค่ะ
เออ
ก็เลยบุญ บุญก็เลยเกิดจากใจคักๆอะเนาะค่ะเนาะ
แม่น แต่ยังว่าทานคือเด็กน้อยมันบ่รู้จักหยัง
ค่ะ
มื้อนั้นมันสิมีคนทานเงินมาแสนห้า
ค่ะ
เอออยากให้อาจารย์ทำอันนั้นทำนี่ทำนี่เฮาก็ฟังอยู่
ค่ะ
เด็กน้อยมันเอาเงินมาห้าบาทมันใส่กล่องข้าวไว้
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งไปโอ้ใส่ยากไปกูบ่เอาแมงดอกโยนขึ้นเลย
อืม <laughs> บอกค่ะ
โยนขึ้นอยู่นี่แหล้ว
อื
เงินเงินแสน
ม
กูบ่เอาดอกว่ะยังว่าเป็นเจ้าของอยู่ยังมา
เลยดิ
ค่ะ
กำหนดกฎเกณฑ์กูใช้อยู่ซั่นดอก
อืม
เออนี่ผู้มันได้บุญเด็กน้อยมัน
ค่ะ
มันว่างปอกแล้วมันหนีไปหาเหรียญกินขนมเฉยเหรอ
บ่มีความคิดอันนี้เนาะ
ค่ะ
เออจังซี่
อืม ด้วยจิตที่เขาบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ
บ่ซั่นสิว่าทานคือขี้นี่ไปบ่
จิตบริสุทธิ์
ค่ะ บ่ต้องมากำหนดกฎเกณฑ์เนาะค่ะเนาะว่าจั่งซั้นจั่งซี้อืม
เออ เออ
ค่ะสาธุได้ข้อคิดจากพระอาจารย์หลายค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเพิ่นได้ไปหยัง ก็มันแม่นบ่ซั่นนี่เฮ็ดอยู่นี่
คือ
ค่ะ
ก็ว่าสิเอาไปหยังภาษาจังซั่นก็ยังเว้าอยู่
ค่ะ
เจ้าของสละแล้วแต่แต่เพิ่นสิพิจารณาเนาะค่ะหลวงพ่อ
เออเพิ่นสิเฮ็ดเอาเองดอกเพิ่นสิเอาไปให้ผู้ใดก็สร้างเพิ่นไปหยัง
แม่นค่ะ
เออนั่นแหละถ้าไปจังซี่มันสิได้ปานนี้ภาษา สองสาม ปีนึงเด่น
ค่ะ
เนาะ
แม่นอยู่เด้
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ฉะนั้นฉะนั้นแสดงว่าที่
แค่แปดแปดเดือนบ่มาแปดเดือนบ่ลูก
แปดเดือนเนาะ
นั่นแหละก็จังซั่นแหล้ว
ที่
บ่ได้มาแปดเดือน
ที่หลวงพ่อมาทำบุญเพิ่มทุกข์
แม่นค่ะ
แม่นทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป
ทำทำทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป
เพิ่มบาป
<laughs> เล่าร้อนกังวลย่านแต่บ่ได้ดังที่เจ้าของทานไป
ค่ะค่ะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละหวังผลในทานมีจิตผูกพันในทาน
พอเฮ็ดบุญแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่หวังสิได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออจังซั่นแหล้ว
หลวงพ่อเท่าไหร่ก็ท่านเศร้าบาทได้เศร้าล้านดิ
จะได้ลอต จะได้ลอตเตอรี่แล้วก็แจ็คพอตว่าติ
เออมันบ่คุ้มกันยังว่าเด้ซั่น
แม่นค่ะ จากที่ได้มาศึกษา อั่น ไอ้ที่ อั่น พระอาจารย์สอนมาเนาะ พากันศึกษา พากันติดตาม โอ้ ได้ข้อคิดแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ
อืม
ก็ได้นำไปปฏิบัติ ได้สอนลูกบอกหลานจั่งซี้นะคะ
อืมแล้วมันจังรู้จักจุดหมายพระพุทธเจ้าเฮาพระพุทธเจ้าเฮาให้นิพพานอย่างเดียวเด้
สาธุเป็นบุญหลายค่ะ ค่ะ
อันที่ท่านไปท่านไปเพื่อตกค้างซื่อๆเด้แต่ว่าบ่ให้ไปหวังผลหยังกับมันเด้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เออทานซื่อๆมันก็ไปนิพพานได้เบิ่งนึงก็ยังอธิบายแล้วบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อจิตผูกพันในทานว่าสิได้จังซั่นจังซี่เด้อบุรุษตายแล้วยังสิไปเกิดเอาของมันอีกคือเก่า
ค่ะ
มันบ่ขาดออก
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
สาธุเด้อเอาไปเอามาพุ่นยังสิไปเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็นอิหยังกันอีกอยู่โอ้ยยังบ่ฮู้จักหยังอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออให้ผู้ข้าอายุยืนเด้อซั่นเขาก็กากใส่โลดเด้
แม่นค่ะ ยกมือใส่หัวเลยค่ะ อันค่ะพระอาจารย์จังเข้าไปนำวัดนำวาเนาะค่ะเนาะ เขาพอตู้บริจาคไอ้ตู้อันนั้นชำระค่าน้ำค่าไฟ
เออ
อาจารย์เท่ากับยกใส่หัวเขาก็หนีไปเลย
ห้าบาทสิบบาทนี่
ค่ะบ่ต้องไปคิดอีหยังบ่ต้องไปอันนี้ค่ะ
หากแม่นหากข้าพเจ้าเคยติดหนี้สงฆ์
ค่ะ
อ่าอยู่ว่าว่าสงฆ์ณสถานที่ใดก็ช่างอันในพุทธศาสนานี้ข้าพเจ้าขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงินจำนวนนี้บอกลงโลดห้าบาทนั่นจบจะไปว่าหยังอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ บ่ต้องไปเว้าอีหยังอืม
เออบ่ต้องไปแลกบ่ต้องไปอันนั้นอันนี้ดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเขาท่านมาซอยค่าน้ำค่าไฟอยู่ซอยเจ้าของหันก่อยว่า
อืมสาธุ
แม่ค่ะสาธุค่ะ
เออ
สาธุ
บ่ต้องมาซอยข่อยดอกดอก
แต่บางที่บางคนก็ว่าถ้าเฮาบ่อธิษฐานเฮาสิได้บ่เอ้านี่เมื่อว่าคุณสละ แสดงว่าเจ้าบ่ทันได้สละเจ้าเจ้ามีมีการอ่าได้
บ่สละอันนั้น
อืมอืม
ทำ คือลงทุนอยู่เจ้าได้ผลตอบแทน
ลงทุนหน่อยอยากได้ผลหลายพวกนี้ห้าบาทอยากถูกลอตเตอรี่พุ่นเว้ยเนาะ
เจ้าค่ะแม่นค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเหรอคะ
เออ เอาไปเอามามันบ่ได้นั่นได้นั่นนี่หลายแบบกูก็เฮ็ดมาหลายแล้วล่ะบุญบ่เห็นว่าแม่งสิได้หยัง มันบ่แม่นเฮ็ดบุญ
ค่ะ
มันบ่เข้าใจความหมายบุญ
ค่ะแม่น
ค่ะ
ความสงบเย็นพี่ในหัวใจเฮาพี่
เจ้าค่ะ บุญอยู่ในใจเรา
แม่นค่ะแม่นบุญบุญบุญอยู่ในอก
เฮ็ดแล้วก็สงบเย็นสบายบ่ได้เร่าร้อนบ่ได้กังวลบ่อยากได้นั่นบ่อยากได้นี่พี่แหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ซั่นสิว่าสู่อีน้อยๆมันยศใส่ห้าบาทอยู่หั่น
แม่นค่ะ
มันแสนห้ามันใส่ยากปานกูบ่เอาแม่มึงดอกตัวฝากคืนหั่นตัว ก็อีหลีนี่แหล้ว ยังมาเป็นเจ้าของอยู่อ่ะ
อ่ายังไม่เป็นเจ้าของอยู่ดิ
เออ
สิสร้างศาลาสร้างโบสถ์เด้อติ
เออ สิซื้อดินก็บ่ได้สิเอาไว้ถ้าใช้ค่าน้ำค่าไฟ
เฮ็ดหยังบ่ได้
สิเฮ็ดถนนก็เฮ็ดบ่ได้สิจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟอยู่นี่ เออบ่เอาแมงดอกคั่นตัวบัดนี้ เป็นจังซั่นแหละ
อ๋อ อันนี้อันอยู่นี่บ่ได้ติดโซลาร์เซลล์บ่ค่ะ
บ่ มันมีผู้ใดสิเอามาให้อยู่ดอก
ต้นไม้หลาย
บอกเอามาให้ก็เอามาโลดว่ะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาอยู่
เอาอย่างเดียวตัว
นี่เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาอยู่ค่ะเมื่อมื้อวานว่าเดี๋ยวแถวหน้ามาเฮาสิเอาโซลา
จักว่า เออ
แนมแนมเบิ่งอยู่ค่ะว่า
ร์เซลล์
พวกอันเป็นหลอดๆอัน ก็ติดอ้อมนะอ้อมวัดอ้อมทางเขา
อันนี้เอาเป็นแบบเป็นแผง
ที่ใหม่ที่เก่าก็ว่าไป
ค่ะ
เอาแบบเป็นแผงมา
จังไดก็ได้ อันที่มันเป็นหลอดๆก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าไอ้มีอยู่แบบหนึ่งที่ว่ามันอยู่ในร่มก็รับแสงได้
ติดติดไล่ทางอ่ะนะ เออเออนั่นแหละ
มันมียี่ห้อหนึ่ง
เออนั่นแหละ
ยี่ห้อนั่นแหละยี่ห้อที่เขาเอา
ยังกระสร้างเขาก็บ่ฮู้จักกันเอามาโหลด
เอามาโหลด
มีคนเฮ็ดดอก
เออมีแต่เอามาเอามาเด้
เจ้าจะให้หยังเจ้าเอามาโลด
เออ
เฮ็ดเองเหรอบัดนี้
เออ
อยากให้หยังเอามาโหลดอยู่บ่
เออเอออย่ามาบอกกันยังว่าเด้เอามาโหลด
เออมันจะมีแผง
อืม
อืม
มีแผงรับแสง
นี่ เป็นหยังบ่ลาลาพระอาจารย์มาไปเลยบ่
มีมีหยังบ่มีหยังสิถามอีก
มีหยังอีกบ่
มีหยังถามอีกบ่
บ่พี่เล็กมีหยังถามบ่
บอก
โอ้พอได้มากราบกับบุญแล้ว
ค่ะ
อืม
หูดังอย่างเดียวว่าต้อง
เป็นบุญ
แม่นค่ะ
ไปสนใจหยัง
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
เกิดหยังขึ้นก็สร้างพวกเจ้ารีบเข้าหู
บุญจองมาอีกเป็นบุญจองมาอีก
ค่ะ
ดัง
ค่ะ
เออ
มื้อวานเพิ่นลืมเงินแม่ค่ะเพิ่นก็เลยว่ามาใหม่นี่มื้อเช้าเอิ้นกันมาเลยเด้ค่ะ
บัดบัดแล้วเอาเงินมาว่าเออได้การแล้ว
เอาเงินมา
เพราะว่า
บัดเมื่อซะบัดนี้
เอาใส่ไว้เด้
เพราะว่าตั้งเพราะว่าเพราะว่าตั้งใจอยากจะถามพระอาจารย์คำถามนี่แหละค่ะคำภาษาถูกนี่แหละค่ะก็เข้าใจ
เออ
เอาเงินมาเอาใส่กล่องแล้วค่ะหลวงพ่อ
แล้วเนาะ
เออบุญอันเกิดจากการโมทนาสาธุแปลว่ายินดีในการที่เห็นผู้อื่นทำดีแล้วก็เลยเกิดความปลื้มของเขา
ค่ะค่ะ ค่ะ สาธุ ค่ะ
นี่แหละก็ว่าสาธุ
ถึง
ค่ะ
หรือสาธุอนุโมทนาสาธามิก็คือกันกับสาธุอัน
เราบ่เว้าออกมาก็ได้
ค่ะ
เดียวกัน เออถ้าจิต แบบเป็นขึ้นมาเลยโดยบ่ต้องปากต้องเว้านี่หั่งคัก
ค่ะ อืม
หั่งสงบคัก
ค่ะ
นั่นแหละ
คือจังคำว่าสาธุเอ่อคำว่าสาธุแผ่ไปทั้งสามโลกนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ
แม่น
สะเทือนไปทั้งสามโลกนั่นแหละค่ะ
แม่นถูกถูกแล้วอันก็ดี
ค่ะอ่าก็บ่ต่างกันก็อันเดียวกัน
แหละ มันก็เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานก็เรียกว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยหนุนเนื่องสู่พระนิพพานก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาบ่ปรารถนาเอาหยังอีกนิพพานคือดับไปเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
พ้นจากความเกิดพ้นจากความอยากได้ไปเลย
ค่ะค่ะ
นั่นแหละก็เรียกว่าที่จริงนั่นน่ะ เออบ่หาแต่ว่าอันอนาอิหยังก็ ในอนาคตการโน่นเธอ
ค่ะค่ะบ่ต้องว่า
อย่าไปว่า
ค่ะบ่ต้องว่า
มันต้องเริ่มปัจจุบันนี้เริ่มเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เด้
ค่ะค่ะ ค่ะ จ้า
ชาติที่แล้วก็ว่าแนวนี้เห็นบ่มันก็มาเกิดชาตินี้
มันก็เลยมาเกิด
ก็สิมาว่าไปอีกอยู่ก็สิว่าไปอีกอยู่โอ้ยมันสินิพพานยามใดซั่น
ค่ะ ค่ะ อืม
บ่เจ้ายังสิเกิดอยู่
เออ
บ่อยากจบบ่อยากสิ้นว่าติ
บ่อยากจบบ่อยากสิ้นสิเอา
อืมมันจะเป็นวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่จั่งซั้นแหล้วเนาะค่ะเนาะ
เออจังซั่นแล้วมันฮอดอนาคตแล้วก็ว่าไปอีกว่าไปอีก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นแหละจังว่าพวกเจ้าฟังไปเรื่อยๆโลดมันสิคอยอธิบายไปเรื่อยๆดอก
อืม ค่ะ ฟังค่ะพระอาจารย์ฟัง
อืมถ้าคนจอฟังแล้วเข้าใจลึกซึ้งเด้
ได้ได้
แม่นค่ะก็ก็ก็สิคุยกันเด้ค่ะก็
ได้ได้
เออ
สิโทรหากันเออ
มันได้มันได้มันได้ความรู้ของแต่ละตอน
ก็สิส่งอัน
แม่น
แต่ละมื้อค่ะ
บัดนี้ก็ก็ก็สิส่งให้กันเบิ่งจั่งซั้นแหมค่ะเป็นการแชร์นะคะพระอาจารย์
เออ ได้ความจริงของตัวเองที่เป็น
แม่นค่ะ
และเป็นความจริงที่ตัวเองบ่รู้ที่ตัวเองเฮ็ดอยู่ซ้ำ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออว่าแต่หยังขึ้นหาเด้อโลดบ่ได้ขอต่อเจ้าของ
ค่ะ
ก็แม่นอยู่พระ
แม่นบ่ซั่น
แม่นค่ะ
อาจารย์ตั้งแต่เกิดมาจนอายุหกสิบก็พอดีมาฟังของพระอาจารย์แต่ปีที่แล้ว
เออ เออ กูคิดผิดเบิดแม่นบ่บัด
ก็เลยอยากได้รู้ว่าเพิ่น
<laughs>
ไอ้ที่ได้รู้ว่าเราเฮ็ดบุญไปเฮ็ดหยังเป็นหยังต้องเฮ็ดบุญแหมค่ะ
อืม
คิดว่าบางคนหลายคนทุกคนก็คิดว่าตายแล้วคือจบเนาะ
คือ
อืม
มันบ่จบ
มัน
บ่จบ
ก็เพราะ
ไม่ใช่
ที่
ว่าฟังพระอาจารย์แหละมัน
จบแต่ร่างแต่
ก็ถึงได้รู้
จบแต่
ดวงจิตเรายังอยู่
แม่นนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกนะ
ค่ะ
เวลามันศูนย์ผู้ใดก็ศูนย์เป็นศูนย์นอนอยู่ผู้เดียวก็ศูนย์อยู่พุ่นเรื่องมันจบไปแล้วต้องมาว่านผิดกันต้องมาว่าน
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
บัดนี้ถ้าเอามาคิด
นั่นแหละมันกำลังเกิดนี่จักบ่ล่ะ
ค่ะ
เป็นทุกข์บาง
นั่นแหละภพเกิด
ก็เลยเป็นทุกข์
ทุกข์อยู่ผู้เดียวยันปึ้งปึ้งอยู่ผู้เดียวนี่ศูนย์
ค่ะ
ขั้นแขวมาน้ำกลน
ใส่ เออก็จังซั่นล่ะ
คือสูญแท้น้อก็เป็นจั่งซั้นอืม
เฮาลงก็ตะกี้เพิ่นพาเราเฮ็ดเนาะเราก็บ่รู้
ฮะ
ก็นั่นจังว่ามันบ่รู้บ่มีผู้ใด
พอปลูกฝังแต่เราบ่รู้
แม่นถ้าบ่ความบ่
รู้
แม่นค่ะความ
รู้นั่นแหละ
พ่อแม่เฮาก็บ่
บ่รู้
ก็บ่
รู้
ค่ะ
บ่แม่นว่าฟังนี่ก็
แม่น
คือเฮาตะกี้
บ่รู้
เรา
เฮา
แม่นค่ะ
ก็ตาม
ก็เป็นพ่อแม่ก็
ค่ะ
พาลูกเฮ็ดมาก็บ่รู้
แม่นค่ะ
ค่ะ
ย้านตั้งแต่ลูกบ่ได้อยู่ได้กินได้ดีได้มีได้เป็น
แม่นเจ้าค่ะ
ค่ะ
เลยเฮ็ดไปแต่ว่าเนี่ยมันซึมมานาน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันคิดเข้ามาถึงความเป็นจริงชีวิตจริงเจ้าของว่ากูเฮ็ดคือเพิ่นว่าอีหลีแล้วกูก็เป็นคือเพิ่นว่าอีหลีเนี่ย
มันรู้
มันรู้มันสงบได้บัดมันเกิดความเข้าใจลึกซึ้ง
ค่ะ
แม่นค่ะ
แล้วปัญญามันเกิดภายในภายในเจ้าของมัน
แม่นค่ะ
ขนาดหลวงพ่อด่าก็ยังไห้แหม
ค่ะ
มันจะเครียดมันจะเครียดมันยังไห้ว่ามันไห้เครียด
ค่ะ
จังว่าล่ะมันแปลกว่าล่ะ
ให้ปลื้มปิติแม่นค่ะให้ปลื้มปิติค่ะ
เออ ถ้าลางคนก็บอกว่าตั้งด่าอีห่ามึงน่ะไห้เงือกเงือกขึ้นมันบ่แม่นมันเครียดมันดีใจจิตมันดีใจอยากบอก
ค่ะ ค่ะ อืม
เออ
ดีใจว่ามีเพิ่นเพิ่นได้บอกได้สอนเรามีบุญเพิ่นได้บอกได้สอนเรา
มันรับได้
ค่ะ
เจ้าค่ะ
มันบ่เคยเห็นแต่กี้มันผิดแบบใดบ่เห็น
ค่ะ
บัดนี้มันรับได้มันรู้จักความผิดเจ้าของมันยอมรับ
แม่นค่ะรับได้
ค่ะ
ยอมยอมรับได้ค่ะ
ยอมรับแบบบ่ได้ใช้ปากเว้า ยอมรับแบบใจมันยอมมันลง
ค่ะ
โอ้ยมันเป็นตามนั้นน่ะนะมันบ่มีคำอธิบายมันไห้ไปเลยก็มีนะเออเอาตามมาอ้างกูนี่แหละอีห่านี่ก็ว่าก็มีเด้
ค่ะ <laughs>
มันยอมมาแต่หน้าวัดพุ่นก็มีเด้มันแปลกเด้เนาะ
ค่ะ อืม
ถึงเวลาเนาะคนเรามันมีมีเวลาเป็นของเจ้าของนะคะหลวงพ่อ
เออ แม่นจังซั่นแหละ
ค่ะ
ไปบ่มีแนวถามบ่
แล้วเรากราบลา
<laughs>
กราบลาแล้วจ้ะ
อัน หลวงพ่อเจ้าค่ะอันเพิ่นบ่ได้เคยได้เรียนอันนี้แหมหลวงพ่อ
เออ
ลมหายใจนี่แหม
เพิ่นสิมาอีกอยู่บ่แม่นบ่
เพิ่นก็จะสิมามือใด
เออบาดมาอีกจังมาเอาใหม่
เจ้ค่ะ
เออ
เอาแค่นั้นก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอาแต่นั้นก่อน
มันจะกราบลาหลวงพ่อเลยเด้อค่ะ
เออเฝ้ามาส่งเราตัวเจ้า
จ้าหนูจะสิกราบพระประธาน
<laughs> มานำกันบ่นั่น
ค่ะมานำกันค่ะ
เออพอดีเป็นครู
อันนี้ของคนนี้ค่ะ